ขออะขะ ขะบอขับ ขับขี่
สับ
สับ สออะสะ สะบอสับ สับราง
สับอะไร
สับราง
สับรางต่อไป
สับรางหับ
หับ
หออะหะ
หออะ
หะบอหับ ห้องหับ
สนุกไหมคะ
สนุก
ทำไมถึงสนุกอ่ะ
เพราะว่า
เพราะอะไร
มีความ
เออ เพราะอะไรคะ
มันสนุก
เพราะมันสนุก
เพราะเราได้สะกด
โอ้เพราะมันเหมือนการ
สะกด เหมือนการร้องเพลง เหมือนการร้องเพลง
ใช่เหมือนการร้องเพลงมันเป็นจังหวะของการร้องเพลง
นับ นออะนะ นะบอนับ คำนับ พับ พออะพะ พะบอพับ พับเพียบ ยับ ยออะยะ ยะบอยับ ผ้ายับ รับ รออะระ ระบอรับ รับรู้ รับ รออะละ ระบอรับ เรื่องลี้ลับ ขับ ขออะหะ หะบอขับ ขับขี่
เฮ้ยพี่ขับรถด้วย
สับ
ตาไม่ได้ดูเลยใช่ไหม
สับ สออะสะ สะบอสับ สับราง หับ หออะหะ หะบอหับ ห้องหับ
ปรบมือ โอเคต่อไปเดี๋ยวเราทำอะไรคะ อ่านเสร็จแล้วทำอะไร
เขียน
คัดลายมือก่อนแล้วค่อยเขียนตามคำบอกนะคะ
ตัวนี้ดิ